มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มิลินนะคะ จะรักพ่อหรือรักแม่มากกว่ากัน
หาป๊าป๊าเร็ว เร็ว หาป๊าป๊าเร็ว
มิลิน มิลิน มาหามามีมา มาหามามีมา
เร็ว
หามามีมา หามามีมาหามามีเร็ว มา หามามีดีกว่า มาหามามี
เออเร็วๆ
ไม่เอา ไม่เอา
เออหาป๊าเออหาป๊าเออยืนยืนโอเคหาป๊าเร็วปะปะ
ก็ไม่เอายังมาหามามีมาหา
ไปไหนนะ
ไม่หาใครเลย มันไม่หาใครเลยทุกคน สรุปจบนะ เออ